คำถามที่ว่าเคยเป็นโควิดมาสามารถมาทำฟันได้ไหมนะครับคำตอบก็คือว่าสามารถทำได้ครับแต่ว่าต้องพิจารณาสองอย่างก็คือหนึ่งความรุนแรงตอนที่เป็นโควิดอันที่สองก็คือระยะเวลาที่เป็นมาว่าระยะเวลานานเท่าไหร่ซึ่งในจุดนี้เราจะแบ่งคนไข้เป็นสี่กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มที่อาการน้อยที่สุดเลยเป็นกลุ่มที่อาการไม่มีอาการทางระบบทางเดินหายใจอาจจะมีอาการแค่อ่อนเพลียทานอาหารได้น้อยนะครับกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มอาการน้อยจะสามารถมาทำฟันได้หลังจากที่หายจากโควิดแล้วเนี่ยประมาณสี่สัปดาห์ซึ่งจริงๆเรานับวัน ตั้งแต่วันแรกที่ตรวจพบโควิดนะครับวันที่ตรวจ พี ซี อาร์ positive อันนั้นนับเป็นวันที่หนึ่ง นับไปจนถึงสี่สัปดาห์หลังจากนั้นเนี่ยสามารถมาทำฟันได้กลุ่มที่สองก็คือเป็นกลุ่มที่มีอาการเล็กน้อยเช่นอาจจะมีไอเจ็บคอมีไข้นิดหน่อยนะครับแต่กลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้ไปนอนโรงพยาบาลรักษาแบบ Home Isolation จะใช้เวลาประมาณสักหกสัปดาห์จะสามารถมาทำฟันได้นะครับกลุ่มที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มที่นอนโรงพยาบาลมีโรคประจำตัวนะครับเช่นอาจจะมีเบาหวานหรือว่าทานยากดภูมิคุ้มกันกลุ่มนี้เนี่ยต้องใช้เวลาประมาณสิบสัปดาห์หลังจากที่ วินิจฉัยโควิดครั้งแรกนะครับกลุ่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีอาการรุนแรงที่สุดเช่นต้องนอนโรงพยาบาลและนอนใน ไอ ซี ยู ด้วยกลุ่มนี้เนี่ยต้องใช้เวลาประมาณสิบสองสัปดาห์นับจากที่วินิจฉัยโควิดซึ่งทั้งสี่กลุ่มนี้ก่อนจะมาทำฟันควรจะต้องมีการตรวจ พี ซี อาร์ นะครับเพื่อดูว่ายังมีเชื้อโควิดหลงเหลืออยู่หรือเปล่าซึ่งผลของการตรวจ พี ซี อาร์ เนี่ยออกมาได้สองแบบแบบหนึ่งก็คือตรวจไม่พบเชื้อนะครับอีกแบบหนึ่งคือตรวจพบเชื้อแต่ว่าค่า ซี ที หรือว่าค่า Cycle Threshold เนี่ยมากกว่าสามสิบสองถ้าเกิดว่าค่ามากกว่าสามสิบสองเนี่ยเราสามารถรักษาแบบคนไข้ปกติได้สามารถทำฟันได้แต่ถ้าเกิดว่าค่า ซี ที เนี่ยน้อยกว่าสามสิบสองอันนี้มีความน่าสงสัยว่าอาจจะยังมีการติดเชื้อโควิดอยู่หรือว่ามีการติดเชื้อใหม่ขึ้นมาจะแนะนำให้คนไข้กลุ่มที่ค่า ซี ที น้อยกว่าสามสิบสองเนี่ยเข้ารับการรักษาในระบบของโควิดต่อไปนะครับขอบคุณครับ